กลับมาซะก่อนอย่าฟ้าวเลื่อนผ่านสิพาเพื่อนๆเฮ็ดดอกกุหลาบแย้มนี่จ้า สวยๆเลยค่ะ ใส่ริบบิ้นความยาว76เซนจากนั้นให้ขึ้นฐานส้มไว้ค่ะ ตัวนี้สามารถเฮ็ดเป็นสต็อกไว้ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมีกรรไกรปลายโค้ง และก็ลูกส้มที่เราขึ้นไว้แล้วจ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะจ้า เราจะขึ้นลูกส้มไว้ ต่อไปก็มาเฮ็ดดอกกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาเส้นหนึ่ง พลิกไปทางขวามือ และก็พลิกกลับมาให้ลักษณะแบบนี้ค่ะ และก็สอดเส้นที่อยู่ข้างหลังค่ะ เราบ่ได้สอดเส้นของโตมันเองเด้อจ้า ดอกนี้เราจะสอดเส้นโตข้างหลัง นี่ค่ะ เส้นต่อไปเฮ็ดคือกันจ้า พลิกริบบิ้นไปทางขวามือ พลิกกลับมา แล้วก็สอดเส้นต่อมาเลยค่ะ ให้ริบบิ้นค่อยๆเรียงไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะบ่ต้องดึงริบบิ้นแน่นเด้อจ้า เราสิเฮ็ดหลวมๆไว้ก่อน พลิกไปทางขวามือ พลิกกลับมาแล้วก็สอดใต้ฐาน คลิปนี้ตุ๊กสิพาเพื่อนๆเฮ็ดแบบช้าๆเด้อจ้าบ่ได้พากันไปเร็วเนาะ เพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถฝึกเฮ็ดไปนำกันได้ค่ะ สำหรับการขึ้นลูกส้มตุ๊กเฮ็ดไว้ให้เบิ่งแล้วในคลิปที่ผ่านมาเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นดอกทิวลิปหรือว่าดอกบัวตูมหรือว่าลูกส้มก็สามารถไปเบิ่งกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะเราก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ พลิกริบบิ้นไปทางขวามือพลิกกลับมาแล้วก็สอดไล่เส้นเรียงมาเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ ให้ริบบิ้นเส้นที่เราสอดใหม่นี่จ้าอยู่ข้างหลังเส้นที่เราสอดไว้แล้วเด้อค่ะ ให้เรียงไปข้างหลังเรื่อยๆค่ะ นี่จ้า พยายามจัดมันลงไปข้างหลัง เพราะว่าตอนเราดึงมันสิได้ดึงง่ายค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ตุ๊กบ่ได้เฮ็ดเร็วดอกค่ะเพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถเฮ็ดไปพร้อมๆกันได้จ้า แต่ว่าคนที่ถนัดขวาก็อาจสิงงๆแหน่จักหน่อย คนที่ถนัดซ้ายนี่เบิ่งแล้วอาจสิเข้าใจอยู่จ้า เพราะว่าเราสิจับไปในทางเดียวกันเนาะค่ะ การจับริบบิ้น การจับลูกส้มเราก็สิเฮ็ดไปในทางคล้ายๆกัน คนที่ถนัดซ้ายก็สิเบิ่งกันเข้าใจอยู่จ้า นี่ค่ะ ริบบิ้นจะค่อยเรียงไปทุกเส้นเรื่อยๆค่ะ โดยเราเอาไปไว้ข้างหลังเส้นข้างหน้าเด้อจ้านี่ พลิกไปทางขวามือ พลิกกลับมา แล้วก็มาสอดเข้าไล่กันไปเรื่อยๆค่ะ ริบบิ้น1เส้นจะออก1ช่องเด้อค่ะ ถ้าช่องใดมีริบบิ้นออก2เส้นแสดงว่าเพื่อนๆสอดผิดเด้อจ้า ให้แก้ไขใหม่ ดึงออกแล้วก็สอดใหม่ค่ะ ผลักไปไว้ข้างหลังตลอดเด้อจ้า มันสิง่ายต่อการดึงค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วจ้า พลิกไปทางขวา พลิกกลับมา แล้วก็สอดเข้าใต้ฐาน สอดเข้าช่องถัดไปจ้า นี่ค่ะ มันก็จะมาออกข้างล่าง พยายามดันมันไปไว้ข้างหลังเด้อค่ะ ถ้าไว้ข้างหน้ามันดึงยากค่ะเพื่อนๆ ก็สิได้ลักษณะแบบนี้จ้า ต่อไปเรามาดึงเด้อบัดนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันสิออก 1 ช่อง 1 เส้นแบบนี้ค่ะ ดึงอย่างเบามือค่อยหมุนไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ หมุนไปเลยจ้า บ่ต้องดึงแน่นเด้อค่ะ เดี๋ยวเราก็สิค่อยดึงให้มันกระชับไปเรื่อยๆ ถ้าดึงแน่นแล้วเดี๋ยวริบบิ้นพับมันจะบ่สวยค่ะเพื่อนๆ เทคนิคของการพับเหรียญโปรยทานก็คือว่าเราดึงอย่างเบามือจ้า ถ้าดึงแน่นแล้วเดี๋ยวริบบิ้นมันจะบ่ฟูจ้า นี่ค่ะ ดึงหมุนไปวนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราสิพอใจค่ะเพื่อนๆ เราชอบความแน่นเท่าใด ความกระชับเท่าใด เราก็ดึงวนไปเรื่อยๆ สำหรับตุ๊ก ตุ๊กบ่ได้ชอบแบบกระชับหลายเด้อจ้า ชอบเป็นที่มีความโค้ง ตุ๊กชอบแบบที่มันดอกมันฟูๆน่ะจ้า ถ้าผู้ใดชอบแบบว่ากระชับก็ดึงเข้าอีกได้จ้า แต่ว่าก็อย่าให้ริบบิ้นหัก นี่ค่ะ ได้ตามที่เราต้องการแล้ว ตามที่เราพอใจแล้ว เพื่อนๆก็มาสอดเก็บเด้อค่ะ นี่จ้า สังเกตว่าริบบิ้นจะไปทะลุประมาณ3เซนค่ะ นับไป3ช่อง นี่ค่ะ เราก็สอดตามลายริบบิ้นเลยค่ะ สอดไปจนครบทั้ง8เส้น คลิปนี้ตุ๊กตัดริบบิ้นเผื่ออยู่ประมาณเซนหนึ่งเด้อค่ะ ที่จริงเราใส่ประมาณ76เซนนี่ก็สวยแล้ว อันนี้ตุ๊กตัดมาประมาณ77ค่ะ เพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถเผื่อริบบิ้นไว้ได้จ้า เราเฮ็ดเทื่อแรกเราก็เผื่อริบบิ้นไว้จักประมาณเซนถึง2เซนก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากที่เราสอดครบทั้ง8เส้นแล้ว ต่อไปเราจะหากรรไกรมาตัดเด้อค่ะ ตอนตัดก็ให้เพื่อนๆใช้ความระมัดระวังเด้อจ้า อย่าให้มันไปถูกเส้นอื่นเด้อค่ะ เดี๋ยวถ้ามันไปตัดถูกเส้นอื่นแล้วริบบิ้นจะเสียหายได้จ้า ข้อดีของดอกกุหลาบแย้มก็คือว่าเราสามารถเฮ็ดเป็นตัวเปล่า เป็นสต็อกไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ นี่จ้า เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ กุหลาบแย้มสวยๆ สำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาพาขึ้นกลีบเลี้ยงกันเด้อจ้า